บาดนี้ ขอเตือนต้านประสานเสียงบอกประกาศ พอให้ญาติพี่น้องได้เห็นฮู้ดอกเรื่องราว คันหลานเทศน์บ่เป็นก้าว อภัยโทษอโหสิ เทศน์บ่ทันชำนิ เก่งการดอกหาญกล้า มีเวลาเพียงหน่อย บรรยายธรรมบ่เข้าท่า หามันผิดพลาดพลั้ง อภัยข้าผู้ว่าก่อน ตัวของหลานบ่แม่นคนเก่งกล้า หรือสามาปรากฏ บ่แม่นองค์หรือยศกะดังว่าคำเอ่ยดอกคนเว้า เอาพระธรรมเจ้าพระโคดมมาเผยแผ่ ฝากโยมพ่อและโยมแม่ให้ทราบฮู้ เห็นหม่องบ่อนสิไปนั่นละนา ศรัทธาโยม